สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาทยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังฆโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตากานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจัสสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมสากัจฉะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมหมาจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพะธัมมปราชิตาสัพพะทัสโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิทังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสมังอธิตาทาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชาคาสัพยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะลัทธานมุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพีสาวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปะทิโพ อิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตัสสะโพสัสสะนิจจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกายิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารัมมาปรายมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปทาเนนะมาตากะเหตุมานยาคาเหนะมาอาการปะริวิตะเกนะมาทิฏฐิ นิชานัคขันติยามาปะภารูปตายมาสัมมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตตนาวาชานยถาอิเมธัมมาอกุสราอิเมธัมมา สาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูไครตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินะอหิตายทุกขายสังวัตตันติอัฏฐตุเมเห ปัจฉาหยถายถาตุมเหอัตตนาวาชานยถาอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินะหิตายสุขายสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาธาเต สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตามะปะมายุงชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปกขามาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวาหานิอุปาณิยติชีวิตามะปะมายังชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปกขามาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเททัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวาหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมะโคเอสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมะโคเอสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมะโคเอสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกทานาเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายาเมธาวีตังคันหยะปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจา อารามโรคเจตยานิมนุสสาพยตาชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกามังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขุปัสสมาคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ